ขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนัก โดยหลวงปู่จันทร์ กมโล ในขณะนี้จิตของเรา ติดอยู่ในอารมณ์สิ่งไหน เราต้องตรวจดู ถ้าหากว่าจิตของเรา ติดอยู่ในอารมณ์ที่น่ารัก ให้พึงทำความรู้เท่าว่า จิตของเราลำเอียงไปเพราะความรัก ก็ให้ถอนจิตของเรา ออกจากอารมณ์ที่น่ารักนั้น หรือจิตของเราติดอยู่ในอารมณ์ที่น่าชัง ก็พึงทำความรู้เท่า ว่าจิตของเรา ลำเอียงไปเพราะความชัง ก็ให้ถอนจิตของเราออกจากอารมณ์ที่น่าชังนั้นเสีย ไม่ให้จิตจดจ่ออยู่ที่นั่น เมื่อหากว่าจิตของเรา จดจ่ออยู่ในสิ่งนั้นแล้ว เราต้องรู้จัก พึงนึกว่า พระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ พระธรรมอยู่ที่ใจ พระอริยสงฆ์อยู่ที่ใจ เมื่อเวลาเรานึกอย่างนี้แล้ว เราต้องสังเกตดูใจของเรา เชื่อมั่นหรือไม่ว่า พระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่หรือเปล่า เราต้องดูใจของเรา เชื่อไหม ตกลงใจหรือเปล่า เมื่อหากเราตกลงว่า พระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจจริงๆแล้ว ตั้งสติกำหนดดูอยู่ที่นั่นเลย ไม่ต้องส่งไปที่อื่น ไม่ต้องส่งไปในสัญญาอารมณ์อะไรอีก ให้จดจ่ออยู่ที่นั่น เมื่อหากว่าเรามีสติ จดจ่อบริกรรมอยู่ในจุดนั้นแล้ว เราก็ประคับประคองอยู่ จนกว่าใจของเรานั้น จะตกลงสงบลงได้ เมื่อหากว่าใจของเราขาดจากสัญญาอารมณ์แล้ว มันจะรวมลงไป มีอาการต่างๆกัน บางคนก็มีอาการเย็นสบายลงไปก็มี แล้วแต่จริตนิสัยของคนเรา เมื่อหากว่าบางคนนั้น ก็มีอาการร้อนวูบลงไปเลย อย่างนี้ก็มี พอเมื่อเวลาร้อนวูบลงไป ก็มีอาการสบายขึ้นอย่างนั้น บางคนก็มีอาการวับแวบเข้ามา ก็รู้สึกว่าสบายไปเป็นขณะ เรียกว่า คณิกะสมาธิ แล้วถอนออกมา อันนี้เพราะเหตุที่ว่า สติของเราตามไม่ทัน จิตของเราก็ถอนออก ถ้าหากว่าสติของเรา ตามทันแล้ว ตามลงไป จิตของเราก็ไม่ถอน รวมลงไปเลย อยู่ในจุดเดียว คืออยู่ที่ตรงหน้าอกของเรานั่นแหละ หรือจะอยู่ในที่ไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าให้เรารู้จักจุดที่อยู่เท่านั้นแหละ แล้วแต่เราจะหมายเอา จะหมายที่ตรงลิ้นปี่ของเราก็ได้ ลิ้นปี่ คือที่หน้าอก ที่อกร่องของเรานั้น บางทีก็อยู่ที่นั่นแหละ เอาจุดนั้น เมื่อหากว่าอยู่ในจุดเดียวกันนั้น ไม่ให้เคลื่อนจากฐานที่นั่น จนกว่าใจของเรานั้น จะรวมลงสนิท ไม่มีอารมณ์อะไรที่ผ่านมา ที่มาเกิดขึ้นภายในใจของเรา มีแต่ความสุขล้วนๆ หรืออีกอย่างหนึ่ง เมื่อเวลารวมลงไปแล้ว เกิดแสงสว่างขึ้นมาแล้ว เราอย่าเพิ่งลืมตาดู ถ้าหากว่าเราลืมตาดูจิตของเรา ก็ถอนจากสมาธิ เพราะขาดสตินั่นเอง ให้พึงทำความรู้เท่าว่า ในขณะนี้ จิตของเรารวมเป็นสมาธิ เราจะรักษาอยู่ในที่นี่ ในความสงบอันนี้ ไม่ให้ถอนจากที่นี่ รักษาอยู่อย่างนั้นตลอดไปเสียก่อน เมื่อเวลาสงบได้อย่างนี้แล้ว เราไม่ต้องนึกต้องคิดอะไรอีก ให้รู้อยู่เฉยๆ ให้ตั้งอยู่อย่างนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นมา เมื่อหากว่ามันรวมลงไปแล้ว บางทีก็เกิดอสุภกรรมฐานก็มี อสุภกรรมฐานเกิดเป็นสัตว์ตายที่ขวางหน้าเราอยู่ก็มี หรือเป็นคนตายที่ขวางหน้าเราอยู่ เมื่อเวลาเกิดขึ้นมาอย่างนี้ เราก็กำหนดอยู่เฉยๆ ไม่ต้องคิดอะไร กำหนดจิตรู้อยู่เฉยๆ อันนี้เป็นเรื่องของคนตาย เราก็ดูอยู่เฉยๆ เมื่อยังไม่หาย จิตของเราก็รวมสงบดี ไม่ฟุ้งซ่านอย่างนี้ เราก็วิตก ลองถามดู อะไรที่ขวางหน้าของเราอยู่นี้ เป็นซากศพ เมื่อหากว่าซากศพนั้นยังไม่เปื่อยเน่า เราต้องวิตกถามลองดูว่า เอา้า มันจะเปื่อยเน่าเป็นไหม เราต้องนึกอยู่เฉพาะใจของเรา พอนึกแล้วก็ตั้งอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น ถ้าหากว่าสติของเรามีกำลัง สมาธิของเรามีกำลังเพียงพอแล้ว อย่างนี้ อสุภกรรมฐาน ซากศพนั้น ก็จะเปื่อยออก เนื้อหนังเหล่านั้น ก็จะเปื่อยออกจากร่างกายของเรา จะเหลือแต่โครงกระดูก อย่างนี้ก็มี เมื่อหากว่าเป็นเช่นนี้ เราอย่าพึ่งไปหลง อย่าพึ่งไปลืม อย่าพึ่งไปกลัว ให้รู้อยู่เฉยๆ อย่าไปตกประหม่าว่า จะเป็นผีหลอก อย่างนั้นอย่างนี้ อย่าไปคิด อย่าไปนึก อันนี้เรียกว่า สังขารมันไม่เที่ยง กายของเรานั่นน่ะ มันไม่เที่ยง มันแปรปรวน ล้วนแล้วแต่จะแตกดับทำลายทั้งนั้น เรามาทำความรู้เท่าเรื่องของกายของเราอย่างนี้ อยู่ตลอด และทีนี้ ส่วนเหล่านั้นมันหายไป ยังเหลือแต่ความรู้อย่างเดียว คือดวงนามธรรมนั่นเอง คือดวงใจอันบริสุทธิ์นั่นแหละ ดวงใจอันบริสุทธิ์ล้วนๆ จะใสบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น สว่างไสวอยู่อย่างนั้น และทีนี้เราค่อยรักษาประคับประคองอยู่อย่าให้มันหายไป แต่ว่าก่อนที่จะรวมเป็นสมาธิได้ เราต้องผ่านเวทนาไปเสียก่อน ต่อสู้เวทนา อย่าให้สติของเราเผลอได้ เมื่อเวลามันเจ็บ เมื่อเวลามันปวดขึ้นมา ปวดหลังปวดเอวมันก็เกิดขึ้นมา เราก็อดทนเอา เมื่อเวลาอดทนไปได้ ผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้แล้ว ความสงบอันนั้นสงบลงไปอีก ส่วนเวทนามันก็หายไปเลย ไม่มีปรากฏอยู่ในตัวของเรา มีแต่ความสบายล้วนๆนั่นแหละ แต่ทีนี้เราต้องรักษาอยู่เสียก่อน ต่อแต่นั้นไป ส่วนปัญญาของเราจะเกิดขึ้นมา พิจารณาสิ่งเหล่านี้ ให้เห็นแจ้งประจักษ์อยู่ภายในใจของเรานั่นเอง นี่ให้รักษา อย่าปล่อยสติของตน เอาต่อแต่นี้ไป ก็ให้สงบ นึกถึงอยู่แต่คำบริกรรม จนกว่าจะถึงเวลาที่จะหยุด ถ้าหากว่าเราจะพลิก ก็อย่าไปเผลอสติ คอยระมัดระวัง อย่าให้เสียงกระทบกระเทือนกัน เดี๋ยวก็กุ๊กกิ๊ก เสียงไม่ค่อยสงบ มันก็กระทบกระเทือนกัน จิตก็ไม่สงบได้ เอาตั้งใจกันทุกคน เพราะว่าเราเป็นผู้มีความหวังดี เมื่อหากว่าเรารักษาได้ดี มีสติเพียงพอแล้ว ก็จะมีประสิทธิภาพมากที่สุด